วันไหว้พระจันทร์ 21 กันยายน เปิดคู่มือขอพรความรักที่เดียวจบ ถือเป็นประเพณีที่มีแต่โบราณสำหรับวันไหว้พระจันทร์ และในปีนี้ตรงกับวันที่ 21 กันยายน 2564 หรือวันเพ็ญเดือน 8 นั่นเอง นอกจากนี้ในวันนี้จะขอพรเทพจันทรากันแล้ว ยังเป็นวันที่ตรงกับวันเกิดเทพของความรัก คือ เย่เหล่า เขาว่ากันว่าเป็นเทพที่นำด้ายแดงมาผูกคนสองคนให้ได้มาเจอกัน ส่วนใหญ่ในวันนี้มักไหว้ขอพรความรัก ให้มีคนรักคนเมตตาในเรื่องของการทำงาน เสริมความมีเสน่ห์ให้แก่ตัวเราเอง ของไหว้ ขนมไหว้พระจันทร์ ทรงกลมๆ หมายถึง สามัคคี กลมเกลียว เน้นเป็นคู่ ถั่ว งา หมายถึง ความเจริญก้าวหน้า ดอกไม้ เน้นสีสันสดใส หมายถึง เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ หรือเริ่มต้นโชคที่มีความเมตตาที่ดี ธูป 3-5 ดอก เทียน 1 คู่ สีขาว หรือเหลือง ผลไม้ เน้นสีเหลือง 1 3 5 อย่าง น้ำสะอาดสำคัญมาก เพราะน้ำเป็นตัวแทนที่สื่อจากพระจันทร์ ของใช้เกี่ยวข้องกับความงาม เครื่องสำอาง น้ำหอม หรือในสถานการณ์ที่ยังไม่ปกติดีนัก การเตรียมของไหว้ให้ใช้ความสะดวกตามแต่จะหาของไหว้ได้ อาจจะมีเพียงขนมไหว้พระจันทร์ น้ำสะอาด ดอกไม้ เท่านั้นก็ได้ และเมื่อเตรียมของไหว้ครบแล้ว ก็นำทั้งหมดมาวางตั้งไว้บนโต๊ะ เพื่อรับพลังจากแสงพระจันทร์ในคืนนั้นๆ ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อผู้นำไปใช้ หรือทำให้เกิดความมีเสน่ห์กับตัวเรานั่นเอง เวลาไหว้ ช่วงเวลาพระจันทร์ขึ้น หันหน้าทิศตะวันออก วิธีอธิษฐาน บางคนตั้งใจขอพรเรื่องความรัก ให้ไปไหนมาไหนมีเสน่ห์ การงานค้าขายคล่องแคล่วว่องไว หรือขอพรให้ครอบครัวมีความรักความสามัคคีต่อกัน แต่ก็แล้วแต่ว่าใครจะขอพรว่าอย่างไร ตามใจเถิด และหลังจากตราของไหว้ ก็นำมาทานคนละนิดละหน่อย เพื่อเป็นสิริมงคลต้อนรับเทศกาลไหว้พระจันทร์กัน